มาพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เฮาจะใส่ปุ๋ยก่อนหรือหลังตัดใบข้าวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันเด้อพี่น้องนะ ว่าเฮาสิใส่ก่อนดีบ่ หรือว่าเฮาสิใส่หลังตัดใบดีบ่ จั่งซี้เนาะ มันเป็นข้อถกเถียงกัน บางกลุ่มหนึ่งก็ว่าใส่ก่อน กลุ่มหนึ่งก็ว่าใส่ทีหลัง อันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านาไผนามัน บ่มีผู้ใดผิดบ่ได้ถูกเด้อพี่น้อง แล้วแต่สิเฮ็ดว่าเถาะ นาไผนามัน คือว่าล่ะ สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ตีลังกาเฮ็ดก็ได้เนาะ บ่มีไผผิดไผถูก แต่ว่าอันนี้มาแชร์แนวความคิดเนาะ ของผมเด้ คือผมเฮ็ดนี่เนาะ มันมีอยู่สี่ไฮ่เนาะพี่น้อง สี่ไฮ่ใหญ่ ไฮ่ละไร่เนาะ ผมแบ่ง บ่แม่นแบ่งดอก ผมหว่านปุ๋ยบ่ทัน ฝนมาก่อน ผมหว่านไปสองไฮ่แรก หว่านปุ๋ยก่อนตัด สองไฮ่ทีหลังนี่ยังบ่ทันหว่านปุ๋ย ผมก็เลยคิดว่าดีทั้งสองอย่าง ประเด็นแรกก็คือหว่านก่อนตัด ดีหยังติ ดีตรงที่ต้นข้าวเพิ่นนี่ได้กินปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหว่านก่อน ผมหว่านประมาณ 4-5 มื้อพุ้นเด้พี่น้อง บ่ได้หว่านปุ๊บแล้วก็ตัดเด้ สาเหตุที่ว่าดีติ ต้นข้าวเพิ่นก็สิได้กินปุ๋ยแล้ว เพิ่นสินำขึ้นไปปรุงแล้วเนาะ เพิ่นก็สิไปสะสมในลำต้นเพิ่นแล้วเด้พี่น้อง ระยะ 4 มื้อนี่สะสมในลำต้นเพิ่นแล้ว บัดนี้เฮาไปตัดยอดเพิ่นถิ่มเนาะ แต่ว่ายังมีสารอาหารอยู่ในลำต้น ซึ่งการที่เฮาตัดข้าวนี่ เฮาบ่ได้ตัดแค่ข้าวอย่างเดียวเนาะ เฮาก็ตัดหญ้าไปนำพี่น้อง ตัดหญ้าไปนำ หญ้านี่สิเกิดช้ากว่าข้าวครับ ข้าวนี่เพิ่นมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นสิแทงพรวดพราดพรวดพราดมาเลยเด้อ ยิ่งถ้ามีปุ๋ยสะสมอยู่ในลำต้นเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็สิงอกมาเร็วบัดนี้ ทำให้เพิ่นนี่แซงหญ้าขึ้นไปได้เร็วเนาะพี่น้อง หญ้าเพิ่นก็สิค่อยคืบคลานนำก้น บัดนี้เฮาก็มีวิธีเนาะ ถ้าเกิดมันแซงขึ้นไปปุ๊บ เฮาก็ปิดน้ำบัดนี้ ปิดน้ำ อัดน้ำนะพี่น้อง ให้มันท่วมหญ้าว่าเถาะ แต่ว่าบ่ให้ท่วมใบข้าวเด้ ใบข้าวมันงอกส่ำนี้แล้วเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เฮาก็คิดว่าหญ้ามันอยู่ส่ำนี้ เฮาก็ปิดน้ำให้มันท่วมหญ้าไว้ หญ้าอยู่ใต้แล้ว หญ้ามันหายใจบ่ได้ มันก็ตายพี่น้อง มันก็เน่า สุดท้ายก็เหลือแต่ใบข้าวแล้วครับ ตั้งโคโลนโคโลนขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง บัดนี้ ประเด็นที่ 2 อันสองแปลงที่ 2 เนาะ หว่านหลังตัดที่ว่าดีว่าติ หนึ่งละ เฮาตัดเสร็จ เพิ่นก็สิแทงขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ แทงขึ้นมา ถ้าแม่นเฮาตัดเสร็จ เฮาหว่านปุ๊บนี่ ปุ๋ยก็สิลงไปละลายในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิตกค้างในนั้น บางเทื่ออาจสิพัดหนีไปนำเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมีใบเด้ ต้นพืชเนาะ ต้นพืชน่ะเพิ่นก็สิใช้ใบเป็นที่ปรุงอาหารแล้วค่อยกระจายลงมาหาลำต้นเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีใบเพิ่นก็กินบ่ได้ คือเฮาล่ะบ่มีปาก เฮาก็บ่สามารถกินข้าวกินน้ำได้เนาะ สิเทฮาดเฮานี่ เฮาก็บ่สามารถกินข้าวได้เนาะ เฮาต้องมีปากเนาะ ปากเปรียบเสมือนใบของเพิ่น ใบของเพิ่นก็สิปรุงสารอาหารต่างๆ โดยแสงแดด ออกซิเจนต่างๆ แล้วก็สารอาหารอยู่ในดินเนาะ บ่แม่นเพิ่นได้ปุ๋ยขึ้นฮากแล้วเพิ่นสิกินได้เลยเด้พี่น้อง ต้องไปสังเคราะห์จากใบเพิ่น เพื่อสินำมาเลี้ยงลำต้น แล้วค่อยส่งไปใบให้สวยงามเนาะ บาดนี้หลักการใส่ของผมก็คือ ตัดแล้ว 10 มื้อถึง 14 มื้อ ผมจั่งสิหว่าน เพราะว่าข้าวเพิ่นสิสูงส่ำนี้เนาะ พอหว่านปุ๊บนี่ ใบที่เพิ่นตั้งอยู่แล้วจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิสามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วเพิ่นก็สามารถปรุงอาหารให้กับลำต้น ก็ทำให้เพิ่นงาม ซึ่งมันบ่ต่างกันกับที่เฮาหว่านก่อนหน้านั้น ถ้าเฮาหว่านก่อนเนาะ บางคนอาจสิถกเถียงว่า ถ้าหว่านก่อนแล้วเพิ่นกินปุ๋ยแล้ว เฮาไปตัดใบที่เพิ่นกินปุ๋ยถิ่มล่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง อย่าไปซีเรียส ใบที่เฮาตัดน่ะ เพิ่นก็ลงไปท่งนาเฮาคือเก่า บัดนี้เฮาแฮ่งได้ปุ๋ยชั้นดี เพราะว่าปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยที่เฮาหว่านไปมันเป็นปุ๋ยเคมีนั่นพี่น้อง ปุ๋ยเคมีมันอาจสิงามบ่ดนเนาะ แต่ว่ามันงามเร็ว แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันงามดน แต่มันงามช้า มันอยู่ได้ดนเด้พี่น้อง กะส่ำเดียวกับเฮาได้ปุ๋ยคืนคือเก่า อย่าไปซีเรียส อันนี้ก็ผมก็เลยคิดว่าสิหว่านก่อนหรือหว่านหลังการตัดใบดีเบิดพี่น้อง แต่ว่าต้องหว่านให้ถูกจังหวะ ถูกช่วงของเพิ่น ช่วงที่เพิ่นสิสามารถใช้ประโยชน์จากปุ๋ยที่เฮาหว่านน่ะได้มากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ให้คำนึงถึงจุดนี้ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าเพิ่นใช้ประโยชน์ได้มาก เฮาก็ได้ผลผลิตจากเพิ่นมาก แค่นั้นเองครับพี่น้อง ถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ถ้ามันแนวความคิดมันไปขัดแย้งกับท่านใด หรือมันบ่ถูกต้องจั่งใดก็ขออภัยหลายๆ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับเด้อ ท่านมีความคิดเห็นเช่นไรเนาะ มาแชร์ความคิดเห็นกัน มาแชร์ความรู้ บ่ผิดบ่ถูกนะพี่น้องเด้อ มาให้ความรู้ให้แนวความคิดเพื่อไปปรับปรุงแนวทางที่มันดีขึ้นนะพี่น้อง รับฟังข้อคิดเห็น ถ้ามันว่าความเห็นนั้นถูกต้องดี เฮาก็ไปปรับปรุง เพื่อเป็นประโยชน์แก่การดำรงชีพของเฮา และก็ประโยชน์ต่อการทำมาหากินของเฮานะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านที่มารับชมนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ จั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดถูกจั่งใดก็ได้ น้อมรับฟังพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตาม ซับสไครบ์ อันนี้ก็เด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อครับผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ